ผมผมคิดว่าอันนี้ การตัดสินใจอยู่ที่รัฐบาลครับ แต่ถ้าเกิดถามทางตลาดทุน เอ่อเรา เอ่อเรียนอยู่เสมอมาว่า จังหวะนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ผมผมเรียนนะครับว่า นักลงทุนเสียหายอย่างใหญ่หลวงในช่วงนี้ และอาจจะเสียหายต่อไป การที่เราจะมาเก็บภาษี ในช่วงที่ตลาดคับขันที่สุดเนี่ยจะเป็นการซ้ำเติม เพราะว่าเมื่อเก็บภาษีเหล่านี้เห็นไหมครับว่าตัวเลขที่เราให้ดูเมื่อกี้นักลงทุนต่างชาตินี่กังวลใจเรื่องนี้เลยนะครับ เอ่อ เขาเป็นปัจจัยหลักที่เขากังวลใจหนึ่ง หนึ่งในปัจจัยหลัก การเก็บภาษีเรื่องนี้จะทำให้สภาพคล่องของตลาดลดลง แล้วยามที่ตลาดคับขันเนี่ย ถ้าเกิดสภาพคล่องลดลงก็หมายความว่าตลาดจะเหวี่ยงได้เยอะขึ้นจากเดิมแยะเลย เอิ่ม ถ้าเกิดเป็นลักษณะนั้นเนี่ยก็หมายความว่าการเก็บภาษีเนี่ยจะเป็นการซ้ำเติมนักลงทุนในช่วงที่นักลงทุนลำบากที่สุด นี่คือช่วงที่คับขันที่สุดของนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ เอ่อ เรื่องจังหวะเวลาไม่ใช่ เป้าหมายของการเก็บภาษีเนี่ยก็คือเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาล ตัวเลขที่พูดกันนะครับอยู่ที่ประมาณหมื่นล้านนิดๆ เอ่อ ซึ่งเมื่อหักสภาพคล่องหายไปแล้วเนี่ยคงได้ระดับ หกเจ็ด พันล้าน ผมคิดว่า หกเจ็ด พันล้านเนี่ยผม ผมมองนะครับว่าในขณะนี้ตลาดทุนกำลังคุยกัน ว่าตลาดทุนเนี่ยจะมีโครงการต่างๆที่จะช่วยให้รัฐบาลเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นในส่วนนั้นได้หรือเปล่า เอ่อ เพราะว่าทำไมครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถเอาคนเข้าตลาดมากขึ้นในช่วงต่อไปนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อ สามารถดำเนินการต่างๆที่เหมาะสมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็จะสามารถมีรายได้ภาษีอีก อีกแบบหนึ่ง เอ่อ เหมือนกับ เรา คิดง่ายๆครับ <coughs> ถ้าเกิดตลาดเนี่ยเหมือนสระน้ำอะครับ เอ่อ บ่อน้ำเนี่ย ถ้าเกิดเรารักษาสภาพคล่องไว้เนี่ย แล้วเราพยายามหาปลาบูปลาเก๋าปลาต่างๆมารวมกันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย รัฐบาลก็จะสามารถเก็บภาษีจากตัวของปลาต่างๆเหล่านั้นได้มากขึ้น หัวใจคือรักษาตลาดทุนไว้ เพื่อให้ช่วยในการเพิ่มขนาดของเศรษฐกิจ แล้วเมื่อเราเพิ่มขนาดของเศรษฐกิจได้นะครับ รัฐบาลก็จะสามารถที่จะ เอ่อ เก็บเกี่ยวภาษีได้เยอะขึ้น ซึ่งอันนี้มีความสำคัญมาก เอ่อ ผม ผมเลยอยากคิดไงครับว่า เอ่อ มันอาจจะมีทางออกอีกทางหนึ่งที่ ที่ไม่ใช่การเก็บภาษีขายหุ้น แต่เป็นการทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มขนาดของเค้ก เพิ่มขนาดของเค้ก แล้วคนที่เพิ่มขนาดของเค้กได้ดีที่สุดในประเทศไทยคือตลาดทุน ผมมั่นใจ เราคือคนที่ ทำให้เกิดการลงทุน ที่มีอัตราการเจริญเติบโตดีที่สุด เพราะว่าเรารับกับเรื่องความเสี่ยงได้ดีกว่าตัวของธนาคารพาณิชย์ใช่ไหมครับ ธนาคารพาณิชย์จะรับพวกความเสี่ยงปกติได้ แต่ของเราเนี่ยถ้าเสี่ยงมากๆเนี่ยเราจะสามารถรับได้ดีกว่า การที่เรารับได้ดีกว่าก็หมายความว่าเราจะสามารถหา funding เข้าสู่โครงการที่มีความเสี่ยงเยอะได้มากกว่าปกติที่ตัวธนาคารพาณิชย์ทำได้ โครงการที่เสี่ยงเยอะอย่างพวกสตาร์ทอัพพวกโครงการดีๆเนี่ยพวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะโตอย่างยิ่งในอนาคต ถ้าเกิดเราทำงานร่วมกันเนี่ยเราน่าจะสามารถเพิ่มขนาดของเศรษฐกิจ ขนาดของเค้กขนาดของพายได้ดี แล้วก็จะนำไปถึงเรื่องของการเก็บภาษีทั้งหมดโดยรวม ผมก็เลยคิดว่าในเรื่องนี้อาจจะมีทางออกอื่นที่ดีกว่าการเก็บตรงๆครับ ปกติเนี่ยเราเคยวัดตัวเลขนะครับ บริษัทที่เข้าสู่ตลาดทุนเนี่ย จ่ายภาษีเพิ่มขึ้นสามเท่าในสามปีให้หลังหลังจากเข้าตลาด นี่อันนี้ไปหาได้เลยนะครับ หมายความว่าก่อนเข้าตลาดโดยเฉลี่ยนะครับ ก่อนเข้าตลาด แล้วก็มานับวัดหลังจากเข้าตลาดแล้วสามปีเนี่ย ภาษีที่จ่ายให้กระทรวงการคลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสามเท่า ถามว่าทำไม มันมีปัจจัย สองสาม อย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือว่าอันที่หนึ่ง ปกติบริษัทเหล่านี้มี book หลาย book การจะเข้าตลาดได้ต้องมี book เดียวใช่ไหมครับ แล้วความจริงก็จะปรากฏ อันนี้ก็จะทำให้ที่ไปซุกซ่อนเนี่ยปรากฏปรากฏขึ้นมา อันที่สอง เมื่อเข้าตลาดได้แล้วเนี่ย โอกาสในการทำโครงการดีๆจะมีมากขึ้น ก็สามารถประมูลโครงการต่างๆได้มากขึ้น โอกาสขยายตัวก็มากขึ้น แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะใช้ product ต่างๆในตลาดทุนในการระดมทุนมากขึ้นเช่นเดียวกัน ออกหุ้นกู้ ออกเพิ่มทุนต่างๆเนี่ย บริษัทเหล่านี้ก็จะสามารถเจริญเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด ก็จะสามารถจ่ายภาษีให้เพิ่มขึ้นสามเท่า เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราหาบริษัทมาอีกสัก ยี่สิบ บริษัท ห้าสิบ บริษัทเนี่ย ผมว่าเงินหมื่นล้านเป็นเรื่องเล็กน้อย หาได้อยู่แล้วอะแล้วโดยที่เราไม่ต้องกระทบนักลงทุนทั้งหมด และจริงๆนักลงทุนขณะนี้ไม่ใช่นักลงทุนเล็กๆ แต่หมายถึงนักลงทุนที่อยู่ผ่านกองทุนรวมอีกสิบกว่าล้านคน ที่จะถูกกระทบด้วยใช่ไหมครับ ผมผมเลยคิดไงว่าในส่วนนี้ถ้าเกิดเราทำดีๆเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มขนาดของเศรษฐกิจ แล้วขณะเดียวกันเพิ่มฐานภาษี แล้วก็เพิ่มอัตราการจัดเก็บ ที่เป็น effectiveness ในการจัดเก็บพวกนี้ได้ด้วยครับ ทางเราก็พร้อมครับ พร้อมร่วมมือ แล้วก็ทางเราก็ ผมว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน ดูแลประเทศ ทำให้ประเทศเจริญเติบโต แล้วก็ปกป้องนักลงทุน ผมคิดว่านี่คือคือเป้าหมายของทุกคน